ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ 30 นาทีคดีปกครองทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกๆวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวของศาลปกครองคดีปกครองตัวอย่างที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ค่ะ และวันนี้ช่วงแรกของรายการให้ฟังสารคดีสั้นกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะมารับฟังว่าวันนี้คดีปกครองของเราจะเป็นเรื่องอะไรอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนเลือกปฏิบัติหรือไม่ คดีปกครองเรื่องนี้เป็นกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการบริหารโครงการพัฒนาโรงเรียนนรินทร์ฤทธิ์ ให้เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาค ได้มีประกาศรับนักเรียนชั้นม.1 โดยกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครว่า ต้องมีผลการเรียนระดับคะแนนเฉลี่ยสะสมรวมทุกรายวิชาในชั้นป.4 และป.5 ไม่ต่ำกว่า 3.50 และมีระดับคะแนนเฉลี่ยสะสมรายวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในชั้นป.4 และป.5 รายวิชาละไม่ต่ำกว่า 3.50 เป็นเหตุให้บุตรของนางส้มฉุนถูกปฏิเสธในการสมัครสอบ จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า กระทรวงศึกษาธิการโดยผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 มีอำนาจหน้าที่กำหนดแนวทางในการจัดการศึกษา ซึ่งรวมถึงการคัดเลือกนักเรียนเพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนนรินทร์ฤทธิ์และมีดุลพินิจที่จะกำหนดรูปแบบของการคัดเลือก เพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนที่จะเข้าเรียนเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์และมีประวัติการเรียนดีอย่างต่อเนื่อง การกำหนดหลักเกณฑ์ดังกล่าวจึงไม่ใช่การกระทำโดยไม่มีอำนาจตามกฎหมายและไม่มีลักษณะเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการศึกษาขั้นพื้นฐานของบุตรของผู้ฟ้องคดีที่จะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ และเมื่อคะแนนเฉลี่ยสะสมเป็นเครื่องมือมาตรฐานที่ยอมรับในการใช้วัดผลการศึกษาประกอบกับโรงเรียนนรินทร์ฤทธิ์จัดตั้งขึ้นเพื่อให้การศึกษาแก่นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มีการจัดการเรียนการสอนที่มีลักษณะเฉพาะแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไป ฉะนั้นผู้มีสิทธิสมัครสอบจึงสมควรเป็นนักเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยสะสมสูงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์และมีประวัติการเรียนดีอย่างต่อเนื่อง โดยหากได้เข้ารับการศึกษาจะสามารถสำเร็จการศึกษาและเข้าศึกษาต่อด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในสถาบันการศึกษาชั้นสูงทั้งในและต่างประเทศได้ กรณีดังกล่าวจึงไม่ถือเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมเพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องการศึกษาอบรมต่อบุตรของผู้ฟ้องคดี ประกาศของผู้ถูกฟ้องคดีดังกล่าวจึงชอบด้วยกฎหมาย ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งนะคะกับ30นาทีคดีปกครองกับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องของอาชีพนี่มีหลากหลายแต่อาชีพหนึ่งนี่รับรองทุกคนต้อง คุ้นชินและต้องรู้จักกับอาชีพนี้แน่นอนก็คือคุณครูนะคะซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติและก็น่าภาคภูมิใจการที่จะมาเป็นบุคลากรครูในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพกว่าจะขึ้นมาถ้าบางคนอาจจะไม่ได้เรียนสายครูโดยตรงก็จะก้าวมาจากครูผู้ช่วยแล้วก็สอบก้าวขึ้นมาเป็นครูต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคะก็ถือว่ามีขั้นมีตอนของการที่จะเป็นคุณครูตามคุณสมบัติที่กฎหมายกำหนดเอาไว้สำหรับคดีปกครองที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นกรณีที่เป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของการสอบบรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งหนึ่งค่ะซึ่งผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาสมัครเข้ารับการคัดเลือกกรณีพิเศษโดยไม่ต้องสอบแข่งขันกับ พนักงานอื่นๆนะคะเป็นครูผู้ช่วยเมื่อผู้ฟ้องคดีเขาผ่านการคัดเลือกแต่ไม่ได้รับการบรรจุสักทีก็เลยไปสอบถามที่อบจ.ปรากฏว่ามีผู้ถูกเรียกบรรจุในตำแหน่งนั้นไปแล้วเรื่องราวข้อพิพาทนี้ก็เลยนำเข้าสู่คดีปกครองเข้ามานะคะรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เราจะคุยกับคุณมนัสการเครือสุวรรณวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองค่ะสวัสดีค่ะคุณมนัสการคะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ที่มาของคดีนี้เป็นยังไงคะ
คดีนี้นะคะผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าเมื่อปี 2560 นะคะผู้ฟ้องเขาเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจนะคะตำแหน่งผู้ช่วยครูนะคะสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.แห่งหนึ่งนะคะและต่อมาเนี่ยเขาก็ได้สมัครเข้ารับการคัดเลือกนะคะตามประกาศของนายกอบจ.
เรื่องการรับสมัครคัดเลือกกรณีพิเศษโดยไม่ต้องสอบแข่งขันสำหรับพนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูองค์การบริหารส่วนจังหวัดตำแหน่งครูผู้ช่วยซึ่งประกาศดังกล่าวนะคะก็มีข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้เข้ารับการคัดเลือกนะคะว่าต้องได้คะแนนเฉลี่ยตลอดหลักสูตรไม่ต่ำกว่า 2.50 นะคะ ต่อมาเนี่ยอบจ.นะคะได้ประกาศรายชื่อผู้ฟ้องคดีนะคะให้เป็นผู้มีสิทธิเข้ารับการคัดเลือกซึ่งผู้ฟ้องคดีนะคะก็ได้เข้ารับการทดสอบภาคประเมินความเหมาะสมนะคะกับตำแหน่งภาคความรู้ความเฉพาะกับตำแหน่งนะคะภาคขอและภาคการสัมภาษณ์คือภาคคอนะคะโดยผลการทดสอบเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีนะคะเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกในสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปตามประกาศของอบจ.นะคะเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2560 แต่ประกาศดังกล่าวนะคะก็ได้มีหมายเหตุท้ายประกาศว่ากรณีของผู้ฟ้องคดีเนี่ยให้รอการบรรจุแต่งตั้งไว้ก่อนเนื่องจากอยู่ในระหว่างการหารือและรับรองการปรับค่าเฉลี่ยคะแนนเฉลี่ยนะคะผลการสอบไปยังมหาวิทยาลัยที่ผู้ฟ้องคดีสำเร็จการศึกษาโดยผู้ที่ได้รับการคัดเลือกรายอื่นนะคะก็ได้รับการบรรจุแต่งตั้งไปแล้วตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2560 ผู้ฟ้องคดีเขาก็เลยเห็นว่าประกาศดังกล่าวเนี่ยเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมนะคะทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเดือดร้อนเสียหายจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะคะเพื่อขอให้ศาลเนี่ยพิพากษาเพิกถอนประกาศของอบจ.เรื่องการรับสมัครคัดเลือกกรณีพิเศษและให้อบจ.เนี่ยมีคำสั่งบรรจุและแต่งตั้งผู้ฟ้องคดีให้เป็นข้าราชการครูองค์การบริหารส่วนจังหวัดตำแหน่งครูผู้ช่วยในสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปโดยให้มีผลย้อนหลังไปนับตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2560 เป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ แล้วอบจ.ให้เหตุผลเพิ่มเติมไหมคะในกรณีที่ยังไม่เรียกผู้ฟ้องคดีมาทำงานตรงนี้ค่ะ
ค่ะอบจ.นะคะเขาก็ได้ให้เหตุผลว่าอย่างนี้นะคะว่าอบจ.ได้มีประกาศเรื่องการรับสมัครคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษที่ไม่ต้องสอบแข่งขันสำหรับพนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูองค์การบริหารส่วนจังหวัดตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะโดยอาศัยอำนาจตามประกาศคณะกรรมการคณะข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษที่ไม่ต้องสอบแข่งขันสำหรับพนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูองค์การบริหารส่วนจังหวัดพุทธศักราช 2558 ข้อ 3.2 วงเล็บ 3 นะคะที่กำหนดคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิเข้ารับการคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษไว้นะคะว่าต้องเป็นผู้มีคุณวุฒิตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งครูผู้ช่วยตามมาตรฐานตำแหน่งที่คณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำหนดโดยจะต้องได้คะแนนเฉลี่ยตลอดหลักสูตรปริญญาตรีนะคะไม่ต่ำกว่า 2.50 โดยอบจ.เนี่ยได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติ และเจ้าหน้าที่รับสมัครคัดเลือกนะคะที่ผู้ฟ้องคดีได้ยื่นใบสมัครคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษ ซึ่งเจ้าหน้าที่รับสมัครนะคะได้ตรวจสอบเอกสารหลักฐานของผู้ฟ้องคดีถูกต้องครบถ้วนจึงได้รวบรวมเอกสารหลักฐานทั้งหมดของผู้สมัครเนี่ยให้กับคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติพิจารณาต่อไปนะคะแต่ต่อมาเนี่ยคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติก็ได้พิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครแต่ละตำแหน่งนะคะตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งและตามประกาศรับสมัครคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษแล้วปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีคุณสมบัติไม่เป็นไปตามประกาศรับสมัครคัดเลือกดังกล่าวนะคะเนื่องจากว่าผู้ฟ้องคดีได้คะแนนเฉลี่ยสะสม ตลอดหลักสูตรนะคะ 2.44 แต่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ได้แนบหนังสือขอปรับคะแนนสะสมเฉลี่ยตลอดหลักสูตรจาก 2.44 เป็นคะแนนสะสมเฉลี่ยตลอดหลักสูตร 2.66 ตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยที่ผู้ฟ้องคดีสำเร็จการศึกษาว่าด้วยการปรับระดับคะแนนสำหรับผู้ที่เคยเป็นนักศึกษาที่ผู้ฟ้องคดียื่นเพื่อประกอบการสมัคร เมื่อคณะกรรมการเนี่ยได้ตรวจสอบคุณสมบัติก็เลยจึงมีมติให้ไปหารือไปที่มหาวิทยาลัยที่ผู้ฟ้องคดีสำเร็จการศึกษานะคะเพื่อรับรองการปรับค่าคะแนนเฉลี่ยของผู้ฟ้องคดีและเพื่อไม่ให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเสียสิทธิในการเข้ารับการคัดเลือกจึงให้ผู้ฟ้องคดีเข้ารับการคัดเลือกนะคะโดยมีเงื่อนไขว่าอยู่ในระหว่างหารือและรับรองการปรับค่าคะแนนเฉลี่ยผลการสอบไปยังมหาวิทยาลัยที่ผู้ฟ้องคดีสำเร็จการศึกษา หากผู้ฟ้องคดีผ่านการคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษในลำดับที่จะได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้รอการบรรจุและแต่งตั้งไว้ก่อนจนกว่ามหาวิทยาลัยจะได้มีหนังสือตอบข้อหารือและมีหนังสือรับรองการปรับค่าคะแนนเฉลี่ยพร้อมทั้งมีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีทราบแล้วด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยอบจ.ก็ได้มีประกาศผลการคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษที่ไม่ต้องสอบแข่งขันโดยระบุหมายเหตุท้ายประกาศผลการคัดเลือกดังกล่าวนะคะว่ากรณีของผู้ฟ้องคดีเนี่ยให้รอการบรรจุแต่งตั้งไว้ก่อนเนื่องจากอยู่ในระหว่างหารือและรับรองการปรับค่าคะแนนเฉลี่ยผลการสอบไปยังมหาวิทยาลัยที่ผู้ฟ้องคดีสำเร็จการศึกษานะคะ
ค่ะ แล้วทางมหาวิทยาลัยเขาแจ้งผลการปรับค่าคะแนนเฉลี่ยของผู้ฟ้องคดีมาไหมคะ
ค่ะทางมหาวิทยาลัยนะคะก็ได้มีหนังสือชี้แจงข้อหารือนะคะตามที่อบจ.หารือไปนะคะโดยระบุว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยสำเร็จการศึกษาก่อนที่มหาวิทยาลัยนะคะจะปรับระบบเกรดจากที่เป็น G P F G ก็คือ Good นะคะก็คือสอบได้80%ขึ้นไปอยู่ในระดับดี P ก็คือ Pass ก็คือสอบได้60%ถึง79นะคะส่วน F เนี่ยก็คือสอบได้น้อยกว่า60%หรือสอบตก ก็จะเปลี่ยนไปเป็นระบบเกรดแบบ A B บวก B C บวก C D บวก D และ F นะคะ หากผู้ฟ้องคดีเนี่ยประสงค์จะใช้สิทธิปรับระดับคะแนนตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยนะคะว่าด้วยการปรับระดับคะแนนสำหรับผู้ที่เคยเป็นนักศึกษาเนี่ยก็จะต้องดำเนินการสมัครเป็นนักศึกษาใหม่นะคะเพื่อเรียน สาขาวิชาอื่นเป็นปริญญาที่2จึงจะนำผลการเรียนจากระบบเดิมมาเทียบโอนเป็นระบบใหม่ได้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจึงไม่สามารถออกหนังสือรับรองการเทียบระดับคะแนนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรให้กับผู้ฟ้องคดีได้นะคะ จากข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยอบจ.จึงเห็นว่าหนังสือแจ้งการปรับระดับคะแนนของมหาวิทยาลัยถือเป็นที่สุด จึงถือว่าผู้ฟ้องคดีซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ถึง 2.50 เป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการเข้ารับการคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษที่ไม่ต้องสอบแข่งขันสำหรับพนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูองค์การบริหารส่วนจังหวัดตำแหน่งครูผู้ช่วยสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปในครั้งนี้นะคะ และก็ไม่มีสิทธิที่จะได้รับการบรรจุและแต่งตั้งในตำแหน่งที่ได้รับคัดเลือกแต่อย่างใดนะคะโดยอบจ.เนี่ยได้มีหนังสือแจ้งผลการปรับระดับคะแนน และการขาดคุณสมบัติดังกล่าวนะคะให้ผู้ฟ้องคดีทราบแล้วผู้ฟ้องคดีจึงยื่นฟ้องต่อศาลปกครองนะคะว่าการกำหนดคุณสมบัติดังกล่าวเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ
ค่ะ คดีนี้ เมื่อมาสู่พิจารณาของศาลปกครองเนี่ยค่ะมีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับคดีนี้นะคะมีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยว่าการที่อบจ.นะคะออกประกาศเรื่องการรับสมัครคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษที่ไม่ต้องสอบแข่งขันในตำแหน่งครูผู้ช่วยเฉพาะในส่วนที่กำหนดคุณสมบัติผู้เข้ารับการคัดเลือกว่าจะต้องได้คะแนนเฉลี่ยตลอดหลักสูตรปริญญาตรีไม่ต่ำกว่า 2.50 เป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะคะ ซึ่งประเด็นนี้นี่ศาลปกครองสูงสุดนะคะก็ได้พิเคราะห์แล้วเห็นว่าการที่คณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กำหนดคุณสมบัติของพนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดว่าจะต้องได้คะแนนเฉลี่ยตลอดหลักสูตรปริญญาตรีไม่ต่ำกว่า 2.50 นั้น ก็เพื่อให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ ได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชานั้นอย่างแท้จริง มาปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน การปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมายได้อย่างสมบูรณ์ และมีมาตรฐานตามมาตรฐานการศึกษาของชาตินะคะ โดยมีเจตนารมณ์หรือวัตถุประสงค์เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะในด้านการจัดการศึกษา ซึ่งความรู้ความสามารถดังกล่าวเนี่ยสามารถวัดได้จากระดับคะแนนประเมินผลการศึกษา ที่สถาบันการศึกษาใช้เป็นเครื่องมือวัดความสามารถนะคะ วัดผลสัมฤทธิ์ วัดคุณลักษณะ วัดทักษะต่างๆของผู้เรียนตามหลักสูตรสาขาวิชาที่กำหนดนะคะ เป็นเกณฑ์ในการวัดผลการศึกษาที่แสดงให้เห็นถึงความรู้ความสามารถนะคะ ในสาขาวิชาที่เรียนของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกมานะคะ
ค่ะ ก็แสดงว่าการกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือก ว่าจะต้องมีคะแนนเฉลี่ยตลอดหลักสูตรเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2.5 จะทำให้สถานศึกษาได้บุคคลที่มีความรู้ในสาขาวิชานั้นอย่างแท้จริง และไม่เป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับประเด็นนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดก็พิเคราะห์แล้วเห็นว่าตำแหน่งครูผู้ช่วยปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนและส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญรวมทั้งการจัดอบรมสั่งสอนและจัดกิจกรรมนะคะเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตลอดจนปฏิบัติงานวิชาการของสถานศึกษาและปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนนะคะมีความจำเป็นที่จะต้องคัดเลือกจากบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานตามมาตรฐานการศึกษานะคะซึ่งการกำหนดผลคะแนนเฉลี่ยตลอดหลักสูตรปริญญาตรี 2.50 ขึ้นไปนะคะ จะอยู่ในช่วงระดับคะแนนที่ 2.50 ถึง 2.99 นะคะเท่ากับมีความรู้ระดับปานกลางขึ้นไปนะคะกรณีนี้เนี่ยจึงเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งประกอบกันนะคะที่จะทำให้การคัดเลือกเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ว่าจะต้องได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถและเหมาะสมกับตำแหน่งที่จะรับเข้าทำงานนะคะอีกทั้งการกำหนดคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการกำหนดคุณสมบัติที่ใช้เป็นการทั่วไปนะคะมิได้มีลักษณะเป็นการจงใจเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อผู้ฟ้องคดีหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยเฉพาะนะคะหรือมีลักษณะเป็นการกลั่นแกล้งหรือกีดกันผู้ฟ้องคดีเพียงคนเดียวนะคะมิให้สมัครเข้ารับการคัดเลือกแต่อย่างใดแล้วก็มิได้เป็นการกำหนดตามอำเภอใจหรือโดยปราศจากเหตุผลอันสมควร อันจะถือได้ว่าเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมนะคะดังนั้นเนี่ยการที่คณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดและคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดออกประกาศนะคะเกี่ยวกับการคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษที่ไม่ต้องสอบแข่งขันสำหรับพนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่กำหนดคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิเข้ารับการคัดเลือกกรณีพิเศษว่า จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณวุฒิตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งครูผู้ช่วยตามมาตรฐานตำแหน่งที่คณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำหนด ทั้งนี้จะต้องได้คะแนนเฉลี่ยตลอดหลักสูตรปริญญาไม่ต่ำกว่า 2.50 จึงชอบด้วยมาตรา 251 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 และมาตรา 13 วรรค 1 วงเล็บ 1 และมาตรา 17 วรรค 1 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2542 และการที่อบจ.นะคะได้อาศัยอำนาจตามมาตรา 15 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2542 ออกประกาศคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเกี่ยวกับการคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษที่ไม่ต้องสอบแข่งขันสำหรับพนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยจึงเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกันนะคะคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษายกฟ้องเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด คดีหมายเลขแดงที่อบ 185/2566 ค่ะ
ค่ะ ก่อนจะจบรายการกันไปนะคะ มีอะไรอยากฝากไว้ทิ้งท้ายไหมคะ
ค่ะสำหรับคดีนี้นะคะจะขอสรุปอย่างนี้นะคะว่าการที่คณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยได้กำหนดคุณสมบัติของพนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะว่าจะต้องได้คะแนนเฉลี่ยตลอดหลักสูตรปริญญาตรีไม่ต่ำกว่า 2.50 นั้นเนี่ยก็เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชานั้นอย่างแท้จริงมาปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนการส่งเสริมการเรียนรู้การพัฒนาผู้เรียน การปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษาและปฏิบัติหน้าที่อื่นนะคะตามที่ได้รับมอบหมายได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็มีมาตรฐานตามมาตรฐานการศึกษาของชาตินะคะโดยมีเจตนารมณ์หรือวัตถุประสงค์เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะในด้านจัดการศึกษานะคะโดยตำแหน่งครูผู้ช่วยนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องคัดเลือกจากบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานตามมาตรฐานการศึกษานะคะซึ่งการกำหนดผลคะแนนเฉลี่ยตลอดหลักสูตรปริญญาตรี 2.50 ขึ้นไปเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงระดับคะแนน 2.50 ถึง 2.99 นะคะเท่ากับมีความรู้ระดับปานกลางขึ้นไปอีกทั้งเนี่ยการกำหนดคุณสมบัติดังกล่าวก็เป็นการกำหนดคุณสมบัติที่ใช้เป็นการทั่วไปนะคะไม่ได้มีลักษณะเป็นการจงใจเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อผู้ฟ้องคดีหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยเฉพาะหรือมีลักษณะเป็นการกลั่นแกล้งหรือกีดกันผู้ฟ้องคดีเพียงคนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นการกำหนดตามอำเภอใจหรือโดยปราศจากเหตุผลอันสมควรอันจะถือได้ว่าเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมดังนั้นการกำหนดเกรดเฉลี่ยเพื่อสอบบรรจุครูผู้ช่วยในกรณีนี้นะคะจึงเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วค่ะ
อืมค่ะ วันนี้เราก็ได้สาระความรู้กันพอสมควรนะคะ ต้องขอบคุณคุณมนัสการเครือสุวรรณค่ะ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครอง ให้เกียรติมาพูดคุยกัน และจะเจอกับ 30 นาทีคดีปกครองได้ทุกๆ วันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา รวมไปถึงการออนไลน์พร้อมกันนะคะ ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ของสำนักงานศาลปกครอง และถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครอง สายด่วนศาลปกครอง 1355 ค่ะ และวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ คุณมนัสการเครือสุวรรณและดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้ แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป